สวัสดีครับนี่ผมTATKUNGนะครับจะมา reaction เช่นเคยเนาะซึ่งจะมา reaction Black Clover นะครับผมใน EP ที่166 หรือตอนที่166นั่นเองนะครับผมซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วนะก็จะเป็นการที่โนเอลแล้วก็เจราชนีเขาแบบ สู้กับไอ้คนที่ตนเมกิคูล่าสิงใช่ป่ะก็สู้กันเดือดเลยนะนั่นแหละแล้วก็ตอนท้ายแบบเหมือนจะรอจังหวะเนาะที่แบบว่าเนโรจะเข้ามาแบบ ปิดผนึกใช่ป่ะปิดผนึกไอ้ปีศาจของในตัวมันอะไรเงี้ยทำให้มันสูญเสียพลังไปซึ่งไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่านะก็ภาวนาให้มันได้แล้วกันเพราะว่า ถ้าไม่อย่างนั้นอ่ะมันจะเป็นปัญหายุ่งยากเนาะคือถ้าเกิดเราปิดผนึกพลังมันไปอ่ะอาจจะทำให้พวกที่แบบแม่งมันตายแล้วฟื้นมาเนี่ยมันอาจจะ เรื่องมันอาจจะทำให้คำสาปตรงนี้หายไปก็ได้นะโอเคซึ่งคลิปนี้เป็นยังไงก็ต้องติดตามรับชมกันแล้วก่อนจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์และ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปเนาะโอเคครับงั้นเราไปเริ่มคลิปกันดีกว่านะครับผม
決まった。バニカの魔力と悪魔の力を封じ込めた。
ได้จริงใช่ปะ
ロロペチカの呪いも解けて。
ดูดิ แม่งเหมือนเดิม
やはりあなたたちは興味深い。
อันนี้คือเสียงพูดของไอ้เมกิคูล่าใช่ปะเนี่ย อุ้ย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  มันย้อนกลับว่ะเฮ้ย
ロロペチカ。
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห โอ้โหเมื่อกี้แม่งตบหน้าพบเพียพบเพียพบเพียเลยอะ
どういうことですの？
เฮ้ย ไอ้นี่แม่งน่ากลัวกว่าไอ้ตรงนู้นอีก โอ้โห
これならどうです？
มา เฮ้ยมันอ้อมยาก
私たちを倒すために
โอ้โหตรงนี้ก็แบบ เละว่ะ
いろいろと考えていたんだね。私の力は封じられていた。素晴らしいよ。
โอ้
いじりたくなる。
โดนปีศาจแบบเทคล่างไปแล้วผมว่าตัวเนี้ย
ネロさんの封印は成功したはず。
する魔法術式を減退させる。70%の時にすでに発動していたんだ。による風間魔法もうまく減退できた。良い実験になったよ。
โอ้
ちょっとメギキュラ、邪魔しないでよね。
อ๋อมันแบ่งกันคุยกันได้ด้วยเหรอ อุ้ย
水の精霊に呪いをかけたのは初めて。
โอ้สาบเหรอ
呪いをかけるとこうなってしまうんだね。
うん。
<sighs> โคตรสิ้นหวังอะตรงเนี้ยผมพูดเลยโคตรสิ้นหวังอะ
バー。
โอ้
かわいい。今日はサボっちゃいましょう。え、いいの？一日くらい休んだってどうってことないわ。
โอ้ตั้งแต่แบบดูแลตั้งแต่เป็นเด็กเลยเนาะลมเหมือนแม่เลยอะ
明日また一緒に頑張りましょう。うん。
どんな時も一緒で。美しい国、この国を守る私にできるのでしょうか。ロロペチカならできるわ。ずっと私の一番近くにいた。
อุ้ย คำสาปทำงานเหรอหรือยังไงอะ
私が近づいたせいで呪いが反応してしまったね。激痛で動けないだろう。水の精霊も使い物にならない。
โอ้ ไอ้ห่าไอ้โคตรสิ้นหวังตรงเนี้ย
こいつもうダメだ。もう
เฮ้ย
死んでいいよ。
ใครวะเนี่ยใครจะมาช่วยได้วะเนี่ย
あんたたち。
อุ้ยโนเอล
いい加減にしなさいよ。
อืม ไอ้ลิ้นไอ้ลิ้นไอ้นี่โคตรน่ารำคาญเลย
まだよ。
อุ้ย
そんなもの関係ない。あんたたちにやることが。
โอ้ แทงเลยเหรอ อยู่ๆโนเอลแม่งแบบพลัง boost ขึ้นมาเฉยเลยอะ
残念。結局こんな攻撃、私にロロペチカは殺させない。ゼロ距離介入の方
เฮ้ย โอ้
向。赤い毛玉の。
ฮ่า อ๋อคงจะเป็นแรงเครื่องสุดท้ายจริงๆอะเมื่อกี้
攻撃は私には効か。
โอ้
これは。あんた、名前なん？
เฮ้ย ผมมันจะสนใจโนเอลแทนโรเลปิก้าดิ
ノエル・シルバー、黒の暴牛の魔法騎士よ。
มันทำหน้ากันมันสนใจโนเอลแน่เลยอะหน้าแบบ ฉันเลือกเธอ <laughs> อารมณ์อย่างเงี้ยเอาเป็นเป้าหมายต่อไปของมันในความสนุกของมันอะไรเงี้ยแหละ โอ้ตัดภาพมาทางนี้ต่อ ฝั่งนี้แม่งก็เครียดนะ เครียดทุกฝั่งตอนเนี้ยอะ แต่ฝั่งนี้ยังดีตรงที่แบบว่าสภาพร่างกายแต่ละคนยังโอเคอยู่โอ้สวย
<laughs> またもこの私の体を君には特別に見せてあげるよ、闇助ヒロ。悪魔を宿した人間の。
なら俺も見せてやる。ただの人間の
โอ้โห
本当の力をよ。
ヤミさんをサポートするために動くか、
ไม่น่าว่ะตอนนี้แม่งจังหวะแม่งไม่น่าว่ะ
それとも他の騎士団長を呼びに向かうか。今動いたら一瞬で殺される。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หน้ามืดกว่าเดิมวะเนี่ย
悪魔の力、
โอ้
80%。
full power ที่มันทำได้ที่สุดตอนนี้ใช่ป่ะ
顔面ラインマン、おぼくろさんよ。
私たち悪魔月は冥府の悪魔と力を共有するもの。冥府の扉を開かないと100%の力は出せない。
อ๋อ
そこの悪魔月についてはよくわからないが。重力特異点ぐらいもいでおこう。
โอ้ยา โอ้ นึกถึงเวทของแรงกิสเลยอะ
闇まとい。次元切り。
มา
次元切り自体を歪ませやがった。常にマナゾーンを凝縮して感度マックスで間合いに入り込む。いや、待て待て、切っても再生しちまうし意味ねえ。もっとこう。
<laughs> ใช่ต้องคิดตรงนี้ด้วย โอ้ยเครียดเนาะเจอคนอย่างเงี้ย โอ้
一点に集中。
อุ้ยเฉียด
ても楽しかったよ、闇助ヒロ。
แค่เห็นก้อนเดียวไม่น่าทำอะไรอะไม่ได้ผมว่า มั้ง
次は
หุ้ย อืมบอกแล้วให้เห็นก้อนทำอะไรไม่ได้หรอก
今ここで
โอ้โหแต่เจ็บเลยนะ
限界を超える凝縮したマナゾーンをさらに超凝縮。
素晴らしいよ、闇助ヒロ。だが君に私を倒すことはできない。
闇魔法。
อืมโอ้ ตัวหายอะ
一つ。
ถ้ามันไม่มีวิเวทแบบฟื้นฟูมันน่าจะตายนะ
バカな。本気の私と戦える人間などいるはずが。
คนนี้ไงเห็นเรื่อง
そうだ。だから私は今こんな無様な姿をしている。
เฮ้ย หน้ามึงแม่งดูแบบ happy กว่าเดิมอีกนะ
ありがとう、闇助ヒロ。
แล้วหัวใจมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยขนาดบึ้มเลยนะ
まさかあの状態から。
の本来の魔法は肉体魔法。悪魔の力によって自己再生機能が爆発的に高められている。なるべく肉体魔法は使いたくないんだ。再生時と変形時の醜さが嫌いだし。
こいつはもう人間じゃねえよ。
เหมือนเบนเทนอะอยู่มังกรซออะ อืม
本当に素晴らしいよ、闇助ヒロ。戦闘におけるセンス、技術は君の方が上だ。心底嫉妬する。ただ私は死なない。
จริงแต่ยามที่ไม่มีพลังปีศาจถ้าอันนี้ไม่มีพลังปีศาจมันสู้ยาไม่ได้หรอกเนาะ
超錯誤の末、奇跡の末、私の喉元に刃を突き立てようとも。それでも最後はその全てをひねりつぶして私が勝つ。地上の喜び。
มึงแม่งโรคจิตอีกคนหนึ่งละ โอ้ อ๋อ เจ็บแทนเลย
奴の懐に飛び込めねえ。
โอ้โหเฉียวเป้า <laughs> ถ้าเป็นคนมามีคนน่ากลัวเลย
やろう。あれ。
โอ้ มันฟื้นฟูเร็วขึ้นเรื่อยๆป่ะ
闇団長が限界超えて戦ってるってのに。立てよ、
โอ
動けよ俺の体。
้ อัสตาลุกไม่ได้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะมันแบบใช้พลังเกินขีดจำกัดร่างกายไปเยอะเลยเนาะ อุ้ยมา โอ้ แรงแรง อุ้ย แขนหักแล้วมั้งเนี่ยท่าน
団長。
โอ้ แรงตกแล้วยังไม่ตอนเนี้ย
ダメだ。俺だけじゃ勝てねえわ。おい、お前がいねえと勝てねえぞ。
โอ้
アスタ！
เอาว่ะ หัวหน้าเรียกแล้วเว้ย
小僧、ふぬけてやがるこのバカだれ。俺はできねえやつにはやらせん。
มา มาหู โอ้ มันต้องการ หัวหน้าเรียกถึงจะลุกได้เว้ย
いいぞお前たち。私をもっと楽しませてくれ。
しっかりついてこいよ、アスタ。
โอ้
闇団長。
ตอนหน้าน่าดูอะ ผมว่ามันจบตอนนี้แน่ๆเลยเดี๋ยวอะ โอเคครับซึ่งคลิปนี้ก็มีประมาณเนี้ยแล้วก็โอ้ย ทางฝั่งของโนเอลนี่ผมเครียดแต่เครียดกว่าฝั่งของยามิอีกที่โนเอลเจอ คือมันเป็นเหตุการณ์ที่แม่งสิ้นหวังสิ้นหวังคือสิ้นหวังจริงๆนะ พวกเราทุกคนแม่งแบบสภาพเละหมดอ่ะมิโมซาเจอกับไอลินอ่ะ เข้ามาช่วยเข้ามาแทรกแซงอะไรไม่ได้เลย เนโร่ แม่งเอ้ยโดนสวนกลับอีก คือพลังมันไอเมคิวคุล่ามันเยอะไปไงถ้ามัน ไม่เร่งถึง70อะไรเงี้ยมันอาจจะ ทำให้เวทคำสาปของเนโร่มันสมบูรณ์แบบแล้วไงแต่มันโดนแล้วมันเลยโดนขัดขวางได้อะไรเงี้ยเลยแบบ เซ็งเนาะนั่นแหละ โอ้อาดินก็ใช่ไหมไอ้นะพูดน้ำใช่ไหมก็แบบโดน โดนคำสาปอีกไม่รู้ว่าสภาพจะเป็นยังไงต่ออีกโอ้ย ส่วนโนเอลแม่งคึกจัดเลยนะฮึดไม่ใช่คึกนะเว้ยฮึดฮึดจัดๆอะ ยังมีแรงไปจ้วงมันอีกอะ <laughs> ผมว่าไอ้คนที่แบบแม่งแบบอะไรไงคนที่เล็งราชินีเวทมนต์อะมันน่าจะหมดความสนใจราชินีเวทมนต์แล้วตรงที่แบบว่าหล่อนแบบ สู้ต่อไม่ได้แล้วอ่ะเสียกำลังใจแล้วอะไรเงี้ยเนาะอ่ะแต่โนเอลแม่งไม่เสียอะไรเงี้ยแล้วแบบแม่งยังสร้าง damage ให้หล่อนได้อะไรเงี้ยหล่อนก็เลยน่าจะถูกใจกับโนเอลผมว่านะ นั่นแหละ ซึ่งคลิปนี้คงจะมีประมาณเนี่ยเนาะ ส่วนทางฝั่งของยามิเขานี่แบบ คือถ้าไอเวนนั่นแม่งมันไม่มีพลัง regenerate อย่างเงี้ยคือแบบ โอ้ ตายนานแล้วเนาะคือโดนยามิแบบ เนี่ยจ้วงไป <laughs> แต่แม่งไม่ตายมันฟื้น คือจ้วงผมก็แปลกใจแล้วคือคนปกติอะคือแบบถ้ามันตายคือตายแต่แม่งแล้วแต่คอยังพูดอะ นี่มันท่าอะไรกัน <laughs> รู้เลยยังไงแม่งก็มันก็ฟื้นฟูร่างกายต่อได้เออนั่นแหละ โอเคก็สนุกสนานดีแล้วก็ตอนท้ายยามิแม่งเรียกอาซาว่า มาช่วยกู <laughs> กูคนเดียวไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย โอ้ซึ่งตอนหน้าก็น่าดูมากเลยเนาะโอเคครับซึ่งคลิปนี้คงประมาณนี้แหละถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปเนาะสำหรับนี้ขอตัวไปสวัสดีครับบ๊ายบาย